สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกคนก็อยู่กับผมพลพันทิพย์การาดกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยผมเคยทำพาชมครับการจัดอันดับ 5 รถยนต์ที่แพงที่สุดในงาน Motor Show ครั้งนี้ไปแล้วครับ และตอนนี้ผมก็อยู่กับคันนี้เลยครับ เจ้า Brabus 800XLP นะครับรถที่ค่าตัวสูงที่สุดในงานนี้ครับ ราคาเหยียบ 50 ล้านบาทเลยทีเดียว เดี๋ยวผมจะขอพามาพรีวิวให้เพื่อนๆรับชมกันนะครับว่าเจ้า Brabus 800XLP คันนี้มีอะไรที่น่าสนใจแล้วก็มีจุดโดดเด่นอะไรยังไงกันบ้างครับ ก็เริ่มแรกเนาะอย่างที่เพื่อนๆเห็นว่าเขาเป็นลักษณะของรถกระบะครับในสไตล์ปิกอัพที่มีกระบะท้าย พื้นฐานจริงๆอ่ะทาง Brabus เนี่ยถือว่าเป็นสำนักแต่งคู่บุญของทางค่ายตาดาว Mercedes-Benz นะครับ เขาจับเอาตัว Mercedes G63 AMG ครับมาทำใหม่ทั้งคันเลย ก็คือทำในส่วนของตัวกระบะท้ายเพิ่มเข้ามาแน่นอนทำขนาดนี้ครับ ขนาด sizing ของตัวรวมไปถึงระยะฐานล้อเนี่ยมันก็ยาวมากยิ่งขึ้นด้วย และจุดที่โดดเด่นของเขาอีกก็คือในเรื่องของการที่เขาใส่ชุดแต่งแบบคาร์บอนไฟเบอร์นะครับ ซึ่งมีชุดแต่งว่า Y Star จุดเด่นๆครับเนี่ยฮะจะเป็นคิ้วโป่งล้อครับเป็นคาร์บอนนะฮะแล้วก็เนี่ยแถบ trim ตรงช่อง อากาศตรงซุ้มล้อ หรือแม้กระทั่งตรงประตูครับแผงประตูตรงเนี้ยก็ตกแต่งด้วยคาร์บอนหมดเลย และจุดเด่นที่สุดก็คือตัวสกู๊ป air scoop จากลมทางด้านบนนะครับเนี่ยฮะเป็นช่อง air scoop ขนาดใหญ่ครับเพื่อรับในส่วนของแบบตัวอากาศเข้าไปนะครับ เพราะว่ารถคันนี้ได้มีการปรับจูนเครื่องยนต์จากตัว G63 ครับของทาง Mercedes เนี่ยขึ้นมาอีกประมาณ 200 แรงม้าเลยทีเดียวครับทำให้ตัวเลขของเขาเนี่ยประมาณ 800 แรงม้า จริงๆ จะอยู่ที่ 700 กว่าๆแต่ torque แรงบิดครับก็ทะลักขึ้นมาอีกถึง 1,000 นิวตันเมตรครับ เห็นรถ sizing ตัวใหญ่ขนาดนี้ครับ0ถึง100เนี่ยเขาเคลมอยู่ที่ประมาณ
4.8 วินาที
แรงมากๆเลยครับ เนื่องด้วย สไตล์ของรถเนาะเขาก็เลยจำกัดความเร็วครับอยู่ที่
210 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
อ่ะเดี๋ยวเราพาไล่มาดูทางด้านข้างกันสักหน่อยโอ้โหเนี่ยดูตัวชุดล้อสิครับ ล้อของ Brabus เนี่ยขนาดใหญ่มากมายเลยครับ ล้อ 22 นิ้วแล้วก็ไซส์ยางครับที่เป็นลักษณะแบบยางสไตล์ออฟโรดนะครับ ตัว Scorpion ATR เนี่ยคือไซส์เขาถึง 225 ครับ แล้วก็ เปอร์เซ็นต์แก้มเนี่ย 55 เลยครับคือโห ดูสิครับ แก้มมันสูงมากๆเลย ช่วงล่างที่เห็นโย่งๆอย่างเงี้ยก็คือมันเป็นช่วงล่างแบบถุงลมด้วยนะครับ ปรับได้แบบ Adaptive อีก ต่อมาตรงนี้ แน่นอนครับรถมันสูงขนาดนี้เนาะคือจะก้าวขึ้นไปเนี่ยก็ลำบาก ตรงเนี้ยเขาจะเป็นตัวบันไดให้ครับ ซึ่งบันไดเนี่ยมันก็จะปรับได้ด้วยแบบไฟฟ้าเลยก็คือสามารถกดเปิดไฟฟ้าปุ๊บมันก็จะพับลงมาใช่ไหมครับ แล้วเราอ่ะค่อยสามารถก้าวขึ้นไปทีละ step ทีละ step เพื่อขึ้นรถได้อย่างสะดวกครับ แล้วก็ตัวชุดท่อไอเสียนะ ตรงเนี้ยเป็นท่อคู่ เนี่ยเป็นท่อของ Brabus เห็นไหมครับ แล้วก็จะออกข้างฮะออกคู่ข้างเนี้ยทั้งฝั่งซ้าย แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งทางด้านขวาด้วยครับ เดี๋ยวลองมาดู ที่ตัวบั้นท้ายของเขากันสักหน่อยครับ อย่างที่บอกนะว่าตกแต่งด้วยตัว เนี่ยฮะคาร์บอนไฟเบอร์หลายส่วนด้วยกันทำให้มันดูแบบว่า ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นเลยครับ โลโก้ Brabus ฮะ ก็เป็นสีดำดุเข้าไปอีก นี่ตรงนี้ ทางด้านบนโลโก้ Brabus ที่บริเวณฝาหลังครับ ก็เป็นคาร์บอน และนี่เลย รหัสครับ 800 XLP Adventure ที่บ่งบอกถึง ขุมพลังของ Brabus คันนี้ เดี๋ยวขยับขึ้นมาดูนี่หน่อยนะฮะ ทางด้านบนครับก็จะมีพวก rack หลังคาไล่ลงมาจนถึงทางด้านหลังตรงเนี้ยไอแถบไฟ LED ข้างบนนี้นะครับ ที่อยู่เหนือไฟเบรกดวงที่ 3 เนี่ยครับ คือเขาจะเอาไว้สำหรับ ส่องพื้นที่กระบะท้ายครับ ให้ความสว่างเวลาแบบเราต้องไปลุยที่มืดๆในป่าอะไรพวกนี้เราจะได้สามารถหาของอะไรได้สะดวกนะครับสำหรับตัว ไฟ LED ทางด้านบน ด้านบนก็เนาะเป็น rack ราวหลังคา ทางด้านหน้าตรงนี้ก็ยังเป็นคาร์บอนไฟเบอร์อีกครับ และเอาไว้ลุยแบบขนาดแท้เลยเห็นไหมครับ มีไฟสปอตไลท์ครับ ดวงใหญ่ๆเนี่ย กลมๆเนี่ยถึง 4 ดวงด้วยกันครับ ทางด้านบนหลังคา ครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูภายในห้องโดยสารนะครับ คือถ้าเกิดเราเปิดประตูออกมาครับ นี่เลยบันไดข้างครับ ก็จะเป็นแบบไฟฟ้าเขาจะลดระดับลงให้อัตโนมัติเพื่อให้เราก้าว step ขึ้นไปในรถได้อย่างสะดวกนะครับ เพราะรถเนี่ยมันมีความสูงมาก และอย่างที่บอกไปเนาะว่า รายละเอียดต่างๆเนี่ยครับ มันน่าสนใจและดูพรีเมียมมากทั้งในเรื่องของ trim คาร์บอน ตัวเบาะหนังลูครับโลโก้ Brabus ตามตำแหน่งต่างๆ แม้กระทั่งการเก็บรายละเอียดอย่างพรมปูพื้นก็ยังเป็นของ Brabus เลยนะฮะนี่ ตรง trim คาร์บอน ตรงบริเวณคอนโซลกลาง แล้วก็คอนโซลชุดเกียร์เนี่ยฮะก็เป็นคาร์บอนหมดเลยพวงมาลัย AMG ที่ถูกตกแต่งโดย Brabus แล้วก็ตัวชุด หน้าจอครับ ตัวมาตรวัดกับหน้าจอ Infotainment เนี่ย มันจะมีขนาดใหญ่เท่ากันครับ คือมันจะอยู่ในตัวชุดกระจกเดียวกันเนี่ย แต่ถ้าสังเกตตรงนี้ครับ มันจะมีเงาแยกก็คือจะแยกจอออกจากกัน 2 จอในลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ทางด้านบนเนี่ยมันก็จะมีช่องซันรูฟเล็กๆอยู่นะครับ ซึ่งอันเนี้ยผมไม่ค่อยแน่ใจนะว่ามันจะสามารถเปิดได้ไหม มันจะติดในส่วนของตัว rack หลังคาทางด้านบนหรือเปล่านะครับ แล้วก็อย่างที่บอกเลยว่า เนี่ยดูสิครับ วัสดุหนังของเขาเนี่ยดูพรีเมียมมากๆเลย แล้วก็จะมีในส่วนของโลโก้ Brabus ตามจุดต่างๆนะครับ นี่ ตรงนี้แล้วก็ตรงพนักพิงศีรษะอีกด้วย นี่ครับ แล้วก็มี plate Genuine Brabus เอาไว้ให้ด้วยครับณจุดนี้ นี่ครับแล้วก็ที่ผู้โดยสารตอนหลังนะครับพอเปิดประตูออกมาก็แน่นอนครับว่าตัวบันไดข้างแบบไฟฟ้าเนี่ยมันก็จะลดลงด้วยเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็รองรับน้ำหนักโหลดได้สูงที่สุดคือ180กิโลกรัม และ บนห้องโดยสารภายในครับก็จะตกแต่งคล้ายๆกันกับทางด้านหน้าเลยก็คือดูลักษณะของตัววัสดุหนังครับมันก็จะเป็นลักษณะหนังรูแบบพรีเมียมเลยแล้วก็ตัวชุด trim ต่างๆก็จะเป็น trim แบบคาร์บอนไฟเบอร์ แล้วก็ทาง นี่ครับถ้าดูที่ผนังหลังคาด้านบนนะครับตรงเนี้ยจะเป็นลักษณะผ้า Alcantara ด้วย พื้นที่ห้องโดยสารตอนหลังต้องเรียนตรงๆว่าอาจจะไม่ได้กว้างขวางมากนะครับเพราะสไตล์พื้นฐานจาก G63 มันก็จะเป็น SUV ที่เน้นเอาไว้ลุยเป็นหลักอยู่แล้ว ตรงนี้ครับคอนโซลกลางทางด้านหลังก็จะเป็นช่องแอร์แล้วก็จะมีช่องแอร์ อีกตำแหน่งหนึ่งที่อยู่นี่ฮะบริเวณตรงเสา B ตรงนี้นะครับ โอเคครับแล้วก็จบลงไปแล้วนะกับการพาชม Brabus XLP Adventure 800 ครับที่ถือได้ว่าเป็นรถที่แพงที่สุดในงาน Motor Show ครั้งนี้นะครับผม สำหรับใครที่สนใจครับก็มารับชมตัวจริงกันได้เลยที่บูธ Target Car Center นะครับซึ่งเขาเนี่ยเป็นตัวแทนจำหน่าย Brabus อย่างเป็นทางการครับก็ลองมาติดต่อสอบถามราคาในเรื่องของออปชันต่างๆนะครับเพราะว่าราคาเนี่ยมันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงกันได้ฮะแต่ยืนยันครับว่าคันนี้เป็นรถที่แพงที่สุดในงานแล้วก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นครับว่าพื้นฐานมาจากตัว Mercedes G63 มาทำในรูปโฉมแบบกระบะปิกอัพยืดฐานล้อและเพิ่มกระบะทางด้านท้ายทำให้มันมี wheelbase ที่ยาวขึ้นและขนาดตัวที่ใหญ่โตขึ้นครับสำหรับในวันนี้ครับผม Pon TripleP กาลาดก็ต้องขอลาคุณผู้ชมทุกคนไปก่อนยังไงก็อย่าลืมครับช่วยกด Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนที่ Channel Pon TripleP ของผมไว้ด้วย และเดี๋ยวเราไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ